สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ๆตัวเราเลยนะครับ คือเรื่องแอร์หรือว่าระบบทำความเย็นเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ แล้วก็เอ่อเราจะใช้มันให้ประหยัดพลังงานได้ยังไงบ้าง อันนี้เราอิงจากเอกสารของมอชอเลยนะครับ มาลองสกัดประเด็นสำคัญกันดู
ค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากในตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับค่าไฟโดยตรงเลย แล้วก็ความสบายของเราด้วย การเข้าใจหลักการทำงานจริง ๆ เนี่ยเอ่อมันจะช่วยให้เราเห็นภาพว่าจะจัดการพลังงานให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้างค่ะ ตั้งแต่กลไกหลักๆ ไปจนถึงเคล็ดลับง่าย ๆ เลย
ครับ งั้นเริ่มที่หัวใจหลักของมันก่อนเลยดีกว่า ระบบทำความเย็นที่เราใช้กันบ่อยๆ แอร์บ้านเนี่ยแหละครับ มันเอ่อมีกลไกยังไงครับทำไมมันถึงทำความเย็นได้
อ๋อ จริง ๆ ไม่ใช่เวทมนต์อะไรหรอกค่ะ แต่มันเป็นการย้ายความร้อนแบบชาญฉลาดมาก หลักการที่นิยมสุด ๆ เลยก็คือระบบอัดไอหรือ vapor compression นะคะ คิดภาพตามง่าย ๆ ก็คือเหมือนเรามีคนขนส่งความร้อน ซึ่งก็คือสารทำความเย็นเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาระหว่างข้างในห้องกับข้างนอกห้องค่ะ เพื่อเอาความร้อนออกไปทิ้ง ซึ่งอุปกรณ์หลักๆ มันจะมีอยู่ สี่ ตัวที่ทำงานด้วยกันค่ะ
สี่ตัวนั้นมีอะไรบ้างครับ แล้วมันทำงานยังไง ช่วยเล่าแบบให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะคอมเพรสเซอร์อันนี้เหมือนปั๊มเลยค่ะ ดูดไอสารทำความเย็นที่รับความร้อนจากในห้องมาแล้วเนี่ย อัดให้มันมีความดันสูง อุณหภูมิก็สูงปรี๊ดตามไปด้วย
อัดให้ร้อนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อัดให้ร้อนและแรงดันสูง แล้วตัวที่สองคอนเดนเซอร์หรือที่เราเรียกว่าคอยล์ร้อนที่อยู่นอกบ้านนะคะ จุดนี้แหละที่ไอร้อนๆจากคอมเพรสเซอร์จะมาระบายความร้อนทิ้งไป พอความร้อนออกไป มันก็ควบแน่นกลายเป็นของเหลวค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ตัวที่ สาม ค่ะ วาล์วลดความดันของเหลว ที่ยังแรงดันสูงอยู่เนี่ย จะไหลผ่านวาล์วตัวนี้ พอมันผ่านปุ๊บ ความดันมันจะลดลงฮวบเลยค่ะทำให้ตัวมันเองเย็นจัดมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วตัวสุดท้ายตัวที่ สี่ evaporator หรือคอยล์เย็นที่อยู่ในห้องเรานี่แหละค่ะ สารทำความเย็นที่เย็นจัดๆจากวาล์วเมื่อกี้ ก็จะมาดูดซับความร้อนในห้องเรา พอรับความร้อนมันก็เดือด กลายเป็นไออีกครั้ง แล้วก็ถูกดูดกลับไปที่คอมเพรสเซอร์ วนเป็นลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ ย้ายความร้อนออกไปเรื่อยๆ ห้องเราก็เลยเย็นลง
อ๋อ เข้าใจภาพแล้วครับ มันเหมือนมีคนคอยแบกความร้อนออกไปทิ้งนอกบ้านจริง ๆ ด้วย แล้วทีนี้ถ้าเราจะเลือกซื้อแอร์สักเครื่อง เราจะรู้ได้ไงครับว่า เอ๊ะ ตัวไหนมันทำงานเก่งกว่าประหยัดไฟกว่ากัน
อันนี้เราต้องดูที่ค่าประสิทธิภาพค่ะ มันจะมีค่าหลักๆ ที่ใช้บอกกันอยู่ สอง ค่า คือ COP หรือ Coefficient of Performance กับอีกค่าคือ E E R หรือ Energy Efficiency Ratio ค่ะ
COP กับ E E R
ใช่ค่ะ คิดง่ายๆ อาจจะคล้ายๆ กับเวลาเราดูว่ารถคันนี้กินน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรอะไรแบบนั้นเลยค่ะ ยิ่งค่า COP หรือ E E R สูง ก็แปลว่าแอร์ตัวนั้นยิ่งประหยัดไฟ คือทำความเย็นได้เยอะ โดยที่ใช้พลังงานน้อยลงนั่นเองค่ะ ในเอกสารเขาก็มีแบ่งเป็น ห้า ระดับตามค่า E E R ด้วยนะคะ
ครับ แล้วเราพอจะมีวิธีไหมครับ ที่จะทำให้แอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ย มันมีค่า COP สูงขึ้น หรือทำงานได้ประหยัดขึ้น
มีค่ะ มีหลักการง่ายๆเลย ถ้าเราช่วยให้คอนเดนเซอร์หรือคอยล์ร้อนเนี่ย ระบายความร้อนได้ดีขึ้น อย่างเช่น ดูแลไม่ให้มันสกปรก หรือว่ามีที่ทางให้มันระบายอากาศได้สะดวกสะดวกนะคะ หรืออีกด้านหนึ่งคือช่วยให้ evaporator หรือคอยล์เย็นเนี่ยดูดความร้อนจากในห้องได้ดีขึ้น อย่างเช่น แผ่นกรองอากาศไม่ตัน ลมผ่านสะดวก พวกนี้ก็จะช่วยให้ระบบโดยรวมประหยัดไฟมากขึ้นค่ะ
อ๋อ เหมือนเครื่องยนต์ที่เผาไหม้ดีขึ้นว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่ในเอกสารพูดถึงคือการทำ subcooling คือทำให้สารทำความเย็นที่เป็นของเหลวก่อนจะเข้าวาล์วนะคะ มันเย็นลงไปอีกนิดนึง มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำความเย็นได้อีกค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้มาถึงคำว่า ปรับอากาศหรือ Air Conditioning บ้าง หลายคนอาจจะนึกถึงแค่ทำยังไงให้ห้องมันเย็นๆ แต่จริง ๆ แล้วความหมายมันกว้างกว่านั้น ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การปรับอากาศจริง ๆ คือการควบคุมสภาวะอากาศในพื้นที่นั้นๆ ให้มันสบาย ซึ่งคำว่าสบายเนี่ยไม่ได้มีแค่อุณหภูมินะคะ แต่มันรวมถึงการควบคุมความชื้นสัมผัสด้วย ไม่ให้มันชื้นไปหรือแห้งไป แล้วก็ต้องมีการถ่ายเทอากาศที่เพียงพอด้วยค่ะ อากาศต้องสะอาด อย่างในเอกสารก็ระบุเรื่องฝุ่น หรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ควรเกินพัน พี พี เอ็ม
มีเรื่อง ซี โอ ทู ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเร็วลมที่เหมาะสมด้วยนะคะ ไม่ใช่ลมพัดจ่อแรงเกินไปจนเรารู้สึกไม่สบายตัว
โอ้ ครบเลยนะครับ แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นตัวการหลักๆ ที่ทำให้แอร์มันต้องทำงานหนัก หรือที่เราเรียกว่าภาระของแอร์
ค่ะ เขาเรียกว่าภาระการปรับอากาศหรือ cooling load นะคะ คือปริมาณความร้อนทั้งหมดที่ระบบปรับอากาศต้องดึงออกไปจากห้อง เพื่อให้ได้สภาวะที่เราต้องการ ซึ่งความร้อนพวกนี้มันมาจากหลายทางมากเลยค่ะ ทั้งจากข้างนอกอย่างแดดส่องผ่านกระจกเข้ามา ผ่านผนัง ผ่านหลังคา หรือการที่เราต้องเอาอากาศภายนอกเข้ามาเพื่อระบายอากาศ อากาศร้อนๆชื้นๆข้างนอกก็เข้ามาเป็นภาระ
ครับ
แล้วก็มีความร้อนที่เกิดขึ้นภายในห้องเองด้วยค่ะ อย่างเช่น ความร้อนจากตัวคนเยอะๆ หรือจากอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราเปิดใช้ หลอดไฟ คอมพิวเตอร์พวกนี้ก็สร้างความร้อนหมดเลย การคำนวณภาระตรงนี้ให้แม่นยำตั้งแต่ตอนออกแบบ เลยสำคัญมากๆค่ะ จะได้เลือกขนาดแอร์ให้พอดี ไม่เล็กไปจนทำความเย็นไม่ไหว หรือใหญ่เกินไปจนเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ
เข้าใจแล้วครับ งั้นมาถึงส่วนที่น่าจะสนใจกันมากที่สุดคือ แล้วเราจะประหยัดพลังงานจากเจ้าแอร์พวกนี้ได้ยังไงบ้างครับ ควรเริ่มจากตรงไหนดี
จุดเริ่มต้นง่าย ๆ และสำคัญมากเลยนะคะ คือการดูแลรักษาพื้นฐานนี่แหละค่ะ ที่น่าสนใจคือจุดที่มักจะทำให้เปลืองพลังงานโดยที่เราอาจไม่ทันสังเกตคือตรงคอยล์ร้อน หรือคอนเดนเซอร์ที่อยู่นอกบ้านนั่นแหละค่ะ
ตัวนอกบ้านนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้ามันสกปรก มีฝุ่นมีอะไรไปเกาะเยอะๆ เนี่ย มันจะระบายความร้อนได้ไม่ดี แอร์ก็ต้องทำงานหนักขึ้น กินไฟมากขึ้น การทำความสะอาดง่ายๆ อาจจะช่วยลดค่าไฟได้มากกว่าที่เราคิดนะคะ มีหลายวิธีเลยตั้งแต่แบบ basic basic ใช้แปรงขัด หรืออาจจะใช้สารเคมีช่วย หรือบางระบบใหญ่ๆ เขาก็มีเป็นลูกบอลทำความสะอาดอัตโนมัติเลยก็มีค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็แน่นอนการล้างแผ่นกรองอากาศที่คอยล์เย็นข้างในบ้านเราเป็นประจำ อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน อย่าให้ฝุ่นตันนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คเรื่องสารทำความเย็นรั่ว หรือว่าฉนวนหุ้มท่อต่างๆ ไม่ให้เสียหายด้วยค่ะ
นอกจากการดูแลตัวเครื่องแล้ว การปรับพฤติกรรมเราหรือการตั้งค่าล่ะครับ มีผลเยอะไหม อย่างที่เคยได้ยินบ่อยๆว่า ตั้งอุณหภูมิสัก ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา แต่บางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ มันคุ้มจริงไหมครับกับการประหยัด
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ จริงอยู่ที่ความสบายของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าในทางเทคนิคแล้ว การปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นสัก หนึ่งถึงสอง องศาในหน้าร้อน อย่างเช่นจาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย มันช่วยลดภาระการทำงานของเครื่องปรับอากาศได้เอ่อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หรือถ้าเป็นฮีตเตอร์ในหน้าหนาวก็คือปรับลดลงเล็กน้อยก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ เราอาจจะต้องหาจุดสมดุลที่เรารับได้ระหว่างความสบายกับค่าไฟที่เราอยากประหยัดนะคะ
ครับครับ
นอกจากเรื่องอุณหภูมิก็มีเรื่องอื่น ๆ อีกค่ะ เช่นการลดชั่วโมงการทำงานลง อาจจะปิดแอร์เร็วขึ้นสักครึ่งชั่วโมงก่อนเลิกงาน หรือถ้าช่วงไหนอากาศข้างนอกดี เช่นตอนกลางคืนหรือเช้ามืด อากาศเย็น ๆ ก็อาจจะใช้วิธีเปิดหน้าต่างเพื่อระบายความร้อนสะสมในอาคารแทน หรือที่เรียกว่า free cooling หรือ night purge นะคะ
อ๋อ ใช้ลมธรรมชาติช่วย
ใช่ค่ะ หรือเรื่องการนำอากาศภายนอกเข้ามาหมุนเวียน อันนี้จำเป็นนะคะ เพื่อคุณภาพอากาศที่ดี แต่ก็ต้องควบคุมปริมาณให้พอเหมาะไม่มากเกินไป เพราะอย่างที่บอกอากาศร้อนชื้นข้างนอก มันคือภาระของแอร์โดยตรงเลย
ครับ
แล้วก็สำหรับระบบใหญ่ ๆ หน่อยที่มีการใช้หอผึ่งน้ำหรือ cooling tower ช่วยระบายความร้อนให้คอนเดนเซอร์นะคะ การดูแลคุณภาพน้ำในหอผึ่งน้ำให้ดี ไม่ให้มีตะกรัน มีสิ่งสกปรก แล้วก็ควบคุมเรื่อง approach temperature ให้ต่ำอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของการประหยัดพลังงานในระบบใหญ่ ๆ เลยค่ะ
ฟังดูแล้วทั้งเรื่องการเข้าใจหลักการทำงานการดูแลรักษาให้ถูกจุด แล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเรานี่ มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่งผลกับการประหยัดพลังงานได้จริง
แน่นอนเลยค่ะ มันเป็นภาพรวมที่ต้องมองด้วยกันนะคะ แล้วก็ อาจจะมีประเด็นที่น่าสนใจให้คิดต่อทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีของอาคารอัจฉริยะต่างๆ อาจจะสามารถผสมผสานการใช้พลังงานจากธรรมชาติได้ดีขึ้น อย่างเช่น การออกแบบช่องเปิด หรือการใช้ประโยชน์จากแสงอาทิตย์ ร่วมกับระบบปรับอากาศที่มันฉลาดขึ้น ควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น เพื่อหาจุดสมดุลที่ดีที่สุดระหว่างความสบายสูงสุดกับการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน โดยที่เราอาจจะไม่ต้องมาคอยปรับตั้งค่าเองบ่อยๆ เหมือนทุกวันนี้ก็ได้นะคะ ก็น่าสนใจค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกเรื่องระบบทำความเย็นและปรับอากาศนะครับ
ยินดีค่ะ